โอ้ค่ะ
เล่นอะไรครับ อือหืออื้อหืออื้อหือ เอาออกมาทำไมเนี่ย ไส้แตกอะลูก น้องไส้แตกอะ
ได้นาทีหนึ่ง นี่เอามาเอามา มันหมดแล้ว
เหนื่อยละ
หมดแรง
อันไหนอันไหนอันไหน
อ้าวไม่ปรับโฟกัส
เล่นกับน้องอะลูก เล่นกับน้อง เหนื่อยอะ เล่นไป มาเอาน้องมา เอาน้องมานี่เอาน้องมานี่ เอาน้องมานี่ เอาน้องมานี่ มาเร็ว ไปไหน ไปเร็ว ไปเล่นกับน้องลูกนู่นนั่นพิซซ่าเอาน้องมาแล้ว เดี๋ยวเชียนอ้วน อุ้ยอุ้ยจุ๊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 สวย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  สวยสวยพี่น้องคำสวย สวยสวย
หมดแล้วตีนกู
พิซซ่าอย่าหนีหนู พิซซ่าอย่าหนีหนู มอคค่าทำไรอุ้ยไหวไหวไหว พิซซ่าอย่าหนีหนู ข่มขืนหมีอะลูก
หมีที่ไหนแล้วตีนกูนี่แหละ
ข่มขืนหมี เหยียดออกมาดิจะหนีไปทางไหนอะ ไปเอาน้องหมีมา ไปเอาน้องหมีมาอย่าทะลึ่ง
เธอทำอะไรกับเท้าฉัน
ไปเอาน้องหมีมาเร็วอย่าทะลึ่ง เธอทะลึ่งแล้วเนี่ยทะลึ่งแล้ว
เธอทำอะไรกัน
ทะลึ่งแล้วอ้าว
เธอทำอะไรขาฉัน เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง